สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เทพหรือพระเป็นเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ละนิกาย ซึ่งบางก็ว่าพระพรหมนั้นเป็นเทพเจ้าสูงสุด บ้างก็ว่าพระศิวะ บ้างก็ว่าพระนารายณ์หรือพระวิษณุ หรือบ้างก็ว่าพระอุมาเทวี โดยศาสนิกนะคะมีความเชื่อว่าพระเป็นเจ้าของเหล่าศาสนิก ก็คือพระเป็นเจ้าแต่ละองค์ที่เคยจุติลงมาเกิดในโลกมนุษย์ โดยการลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้จะเรียกกันว่าอวตาร ซึ่งอวตารของพระเป็นเจ้าที่พูดถึงบ่อยที่สุด และมีชื่อเสียงที่สุด ก็คืออวตารของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ซึ่งจะเป็นการอวตารลงมาเพื่อปราบความชั่วร้าย พระนารายณ์หรือพระวิษณุจะอวตารลงมาเป็นใครในรูปแบบใดบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ พระนารายณ์อวตารปางที่หนึ่ง มัตสยาวตารหรือมัตสยาอวตาร พระนารายณ์อวตารเป็นปลาเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์และสัตว์ให้พ้นจากน้ำท่วมโลก อวตารแรกของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ คือปลามัตสยา พระวิษณุอวตารเป็นปลา ซึ่งบางตำนานก็กล่าวว่าเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งปลา ซึ่งอวตารมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ที่ชื่อว่ามนุให้พ้นจากภัยน้ำท่วมใหญ่ ในคัมภีร์พระเวทเล่าว่ามนุได้ช่วยเหลือปลาเล็กๆตัวหนึ่ง ซึ่งปลาตัวนั้นก็คือมัตสยา มนุได้เลี้ยงดูมัตสยาให้เติบโตจนกลายเป็นปลาขนาดใหญ่ และได้ช่วยเหลือให้ออกสู่มหาสมุทร มัตสยาจึงตอบแทนมนุด้วยการบอกว่ากำลังจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ ให้มนุนั้นสร้างเรือเตรียมเอาไว้ และเมื่อวันนั้นมาถึง มนุก็ได้นำเรือไปผูกเข้ากับเขาของมัตสยา ซึ่งมัตสยานั้นนะคะก็คือปลาที่มีเขา มนุได้ปฏิบัติตามคำสั่งของมัตสยา เขาได้นำเหล่าญาติพี่น้อง บรรดาสรรพสัตว์และพืชต่างๆ ขึ้นเรือที่สร้างเตรียมเอาไว้ และเมื่อเกิดน้ำท่วม มัตสยาก็มาถึง เขาได้ผูกเรือเอาไว้เข้ากับเขาของมัตสยา ท้ายที่สุดแล้ว มัตสยาก็ได้ลากเรือของมนุไปที่เทือกเขาหิมาลัยอันเป็นจุดที่สูงที่สุด และมนุก็ได้ตั้งหลักปักฐานลงที่นั่น และได้สืบเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ สัตว์ และพืชในเวลาต่อมา พระนารายณ์อวตารปางที่สอง กุรมาวตาร หรือกุรมะอวตาร พระนารายณ์อวตารเป็นเต่าเพื่อช่วยเหลือเหล่าเทวะและอสูรในพิธีกวนเกษียณสมุทร อวตารที่สองของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ คือเต่ากุรมะ โดยพระนารายณ์นะคะอวตารลงมาเป็นเต่า โดยบางตำนานกล่าวว่าเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งเต่า เพื่อที่จะรองรับจักรวาลในพิธีกวนเกษียณสมุทร บางตำนานกล่าวว่าพิธีกวนเกษียณสมุทรกุรมะนั้นได้แปลงร่างเป็นหญิงสาว ชื่อว่าโมหินี เพื่อที่จะมาขัดขวางบรรดายักษ์และมารทั้งหลาย ที่ต้องการแบ่งน้ำทิพย์อมตะจากพิธีกวนเกษียณสมุทร โมหินีทำได้สำเร็จเหล่ายักษ์และมารจึงไม่เป็นอมตะ ทำให้สามารถปกป้องโลกเอาไว้ได้นั่นเอง พระนารายณ์อวตารปางที่3 วราหาวตาร หรือวราหะอวตาร พระนารายณ์อวตารเป็นหมูป่า เพื่อปราบหิรัญญากษะ หิรัญญากษะเป็นอสูรที่ชั่วร้าย เดิมอสูรตนนี้ได้บำเพ็ญตบะเพื่อบูชาพระพรหม จึงทำให้พระองค์นั้นโปรดปรานพระทัยยิ่งนัก และประทานพรให้อสูรตนนี้มีฤทธานุภาพ สามารถปราบได้ทั่วสากลจักรวาลพญาอสูรจึงเกิดความฮึกเหิม อหังการ และได้จัดการม้วนแผ่นดินโลกทั้งหมด แล้วหนีบเอาไว้ใต้รักแร้หนีลงไปอยู่ในบาดาล เดือดร้อนถึงพระนารายณ์หรือพระวิษณุที่ต้องอวตารลงมาเป็นวราหะ นั่นก็คือมนุษย์ครึ่งคนครึ่งหมูป่า โดยมีศีรษะเป็นหมูป่า ร่างกายเป็นมนุษย์ ผู้มีเขี้ยวเป็นเพชร วราหะได้ดำน้ำลงไปในมหาสมุทรต่อสู้กับหิรัญญากษะ จนสามารถฆ่าหิรัญญากษะได้สำเร็จ ท้ายที่สุดก็ได้เอาเขี้ยวเพชรงัดเอาแผ่นดินขึ้นมาไว้บนพื้นน้ำได้ดังเดิม พระนารายณ์อวตารปางที่ 4 นรสิงหาวตาร พระนารายณ์อวตารเป็นนรสิงห์เพื่อปราบอสูรนามว่าหิรัญยกสิปุ ผู้เป็นน้องชายของหิรัญยกษะ หิรัญยกสิปุมีฤทธานุภาพมาก เขานะคะไม่สามารถที่จะถูกสังหารได้ ทั้งในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ทั้งจากภายในและภายนอก และทั้งจากเทพเจ้า มนุษย์ ปีศาจ และสัตว์ เพราะเขานั้นได้รับพรจากพระพรหม อสูรตนนี้เริ่มจะไล่ล่าสังหารผู้ที่นับถือพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงได้อวตารลงมาเป็นนรสิงห์ ซึ่งเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ นรสิงห์ได้ต่อสู้กับยักษ์ตนนี้ในช่วงเวลาพลบค่ำซึ่งเป็นช่วงครึ่งกลางวันและครึ่งกลางคืน โดยนรสิงห์สังหารหิรัญยกสิปุที่ขอบลานบ้าน ซึ่งเป็นครึ่งในบ้านและนอกบ้าน และยังมีครึ่งครึ่งอีกมากมาย ที่ทำให้สุดท้ายหิรัญยกสิปุก็ได้ถูกนรสิงห์นั้นสังหารลง เพราะพรของพระพรหมนั้นไม่ได้ห้ามการถูกสังหารแบบครึ่งครึ่งกลางๆ พระนารายณ์จึงสามารถปกป้องโลกเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง พระนารายณ์อวตารปางที่ 5 วามนาวตาร หรือวานามะอวตาร อวตารที่ 5 ของพระนารายณ์ก็คือวานามะ พระนารายณ์อวตารมาเป็นพราหมณ์แคระเพื่อปราบปรามท้าวพาลีพญายักษ์ผู้ใช้พลังมหาศาลและคิดจะควบคุมจักรวาล มีอยู่วันหนึ่งท้าวพาลีนะคะได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงบูชายัญ วานามะก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วยท้าวพาลีก็ได้ทำการต้อนรับพราหมณ์เพื่อให้เกิดสิริมงคล เมื่อเสร็จสิ้นก็ได้เอ่ยปากถามพราหมณ์แคระว่าปรารถนาสิ่งใดตอบแทน พราหมณ์แคระกล่าวว่าเขาต้องการเพียงแค่ผืนดิน เพียงแค่3ย่างก้าวเท่านั้นท้าวพาลีคิดว่าเป็นเพียงแค่3ย่างก้าวของพราหมณ์แคระจึงได้ตบปากรับคำทันใดนั้นเองวานามะจึงได้สำแดงเดชปรากฏกายด้วยรูปร่างใหญ่โตสุดลูกหูลูกตาพร้อมทั้งเริ่มย่างก้าวแรกครอบคลุมโลกมนุษย์ทั้งหมดก้าวที่2ก็ครอบคลุมไปสิ้นทั้งสวรรค์แต่ก่อนจะย่างก้าวที่3ก็ได้ทรงถามท้าวพาลีว่าจะให้เราวางเท้าก้าวที่3ไว้ที่ใดท้าวพาลีนะคะก็ทูลกลับมาว่าให้ย่างก้าวที่เหลือลงบนเศียรของหม่อมฉันเถิดหม่อมฉันผิดเองที่หลงมัวเมาในอำนาจคิดว่าตนนั้นยิ่งใหญ่จนหาผู้ใดเทียบไม่ได้พระนารายณ์ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้ทันทีว่าท้าวพาลีสำนึกตนแล้วจึงวางพระบาทก้าวที่3ลงบนเศียรของท้าวพาลีแล้วกดลงสู่โลกบาดาลในทันทีเมื่อท้าวพาลีถูกกดลงสู่โลกบาดาลทุกอย่างในจักรวาลก็กลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ พระนารายณ์อวตารปางที่ 6 ปรสุรามาวตาร อวตารปางที่ 6 ของพระนารายณ์นั้นก็คือปรสุรามาวตาร พระนารายณ์อวตารมาเป็นพราหมณ์ถือขวานเพชรในสมัยไตรคายุค ซึ่งในยุคนี้นะคะมีกษัตริย์องค์หนึ่งนามว่าท้าวอรชุน ซึ่งได้ร่ำเรียนกับพระฤาษีทัตตาเตรยะ และเป็นที่โปรดปรานเป็นอย่างมาก พระฤาษีจึงประทานพรให้ท้าวอรชุนนั้นขอพรอะไรก็จะให้ท้าวอรชุนนะคะจึงได้ขอพร7ประการจนทำให้มีเดชานุภาพเหนือราชาทั้งหลายแถมยังมีแขนถึง 1,000 แขนสามารถที่จะปราบศัตรูได้ทุกคนทุกแห่งจนทุกคนต่างก็ให้ความเคารพนับถือเมื่อมีอะไรก็จะมาให้ท้าวอรชุนนั้นตัดสินและเมื่อวรรณกษัตริย์มีเหตุกับวรรณพราหมณ์ท้าวอรชุนก็จะออกไปช่วยและจัดการกับพราหมณ์ฤาษีจนพ่ายแพ้ไปเสียทุกครั้งไม่เว้นแม้แต่พราหมณ์ที่ดีและมีคุณธรรมบรรดาพราหมณ์จึงรวมตัวกันไปเข้าเฝ้าพระนารายณ์พระนารายณ์นะคะจึงได้อวตารลงมาเป็นปรสุรามที่มีอาวุธเป็นขวานเพชรที่ไม่มีอำนาจใดมาหักล้างได้เพราะเป็นอาวุธที่พระศิวะได้ประทานให้และได้ใช้ขวานเล่มนี้จัดการกับท้าวอรชุนจนถึงแก่ความตายนั่นเองนะคะ พระนารายณ์อวตารปางที่ 7 รามาวตารหรือรามาอวตาร อวตารที่ 7 ของพระนารายณ์นั้นก็คือการอวตารเป็นพระรามหรือรามกษัตริย์แห่งอโยธยาเพื่อที่จะมาปราบอสูรนามว่าราวณะหรือที่คนไทยนะคะรู้จักกันดีในนามทศกัณฐ์กษัตริย์แห่งกรุงลงกานั่นเอง รามนะคะเป็นหนึ่งในอวตารที่มีชื่อเสียงที่สุดในอวตารทั้ง 10 ของพระนารายณ์ซึ่งเป็นการอวตารมาตามคำท้าของนนทกที่กล่าวว่าที่พระนารายณ์ชนะตนได้นั้นนั่นก็เพราะพระองค์นั้นเป็นเทพที่มีฤทธานุภาพมากไม่เช่นนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะชนะตนที่มีนิ้วเพชรได้หรอกเพราะนิ้วเพชรของนนทกนั้นหากชี้ไปที่ใครคนคนนั้นก็จะตายในทันทีพระนารายณ์นะคะจึงได้สาปให้นนทกไปเกิดใหม่มี10หัว10หน้าและ20มือและสามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้แถมยังมีคาถาและก็ธนูเป็นอาวุธส่วนพระนารายณ์นะคะก็ได้อวตารลงมาเป็นเพียงแค่มนุษย์ที่มีแค่2มือนี่แหละค่ะจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมหาสงครามสถานปฐพีระหว่างมนุษย์ลิงกับเหล่าเผ่าพันธุ์ยักษ์นั่นเองล่ะค่ะ
และถ้าข้ามีมือมีฤทธิ์มากกว่านี้ก็คงไม่แพ้ท่านเหมือนกัน พระนารายณ์สี่มือ
พระนารายณ์อวตารปางที่ 8 กฤษณาวตารหรือกฤษณะอวตาร อวตารที่ 8 ของพระนารายณ์ก็คือพระกฤษณะ พระนารายณ์นะคะได้อวตารมาเป็นพระกฤษณะในเรื่องมหาภารตะ ซึ่งปางนี้เป็นปางที่ได้รับการเคารพนับถือมากที่สุด โดยชาวฮินดูเชื่อว่าปางนี้เป็นปางที่ทรงพลังมากที่สุด ในบางนิกายนะคะจะนับถือว่าพระกฤษณะนั้นเป็นเทพเจ้าสูงสุด โดยไม่เกี่ยวข้องกับพระนารายณ์ด้วยซ้ำไป พระกฤษณะนะคะเป็นกษัตริย์ที่เฉลียวฉลาดแห่งกรุงทวารกา ซึ่งในยุคนั้นศีลธรรมของชาวโลกลดลงเหลือเพียง1 ใน 2เท่านั้น พระกฤษณะใช้เล่ห์กลต่างๆ เพื่อเอาชนะฝ่ายเการพฝ่ายที่เป็นฝ่ายอธรรมในเรื่องมหาภารตะนี้ พระองค์นะคะก็ได้แสดงร่างที่แท้จริง และเทศนาเรื่องภควัตคีตา อันเป็นหลักการที่สำคัญของศาสนาฮินดู ให้แก่ท้าวอรชุน ซึ่งเป็น1 ใน 5ของพี่น้องตระกูลปาณฑพจนท้ายที่สุด ฝ่ายของตระกูลปาณฑพก็สามารถที่จะคว้าชัยในสงครามครั้งนี้มาได้นั่นเองนะคะ พระนารายณ์อวตารปางที่ 9 พุทธาวตารหรือพุทธอวตาร พุทธาวตารนะคะ ปางนี้เป็นปางที่มีปัญหาและเป็นข้อพิพาทระหว่างชาวฮินดูและชาวพุทธกันมาอย่างยาวนาน โดยในภาคนี้พระนารายณ์ได้อวตารมาเป็นพระพุทธเจ้าและรับบทเป็นผู้หลอกลวงและถือว่าชาวพุทธนั้นก็คือลูกน้องของอสูร โดยพุทธาวตารนั้นเกิดขึ้นในช่วงระหว่างพุทธศักราช 1000 ถึง 1300 ซึ่งปรากฏนะคะอยู่ในคัมภีร์โบราณปุราณะ โดยยกเนื้อความในคัมภีร์ตอนหนึ่งว่า พวกอสูรมีปลาทะเป็นหัวหน้าและได้ขโมยเครื่องบูชายัญของเทพยดาทั้งหลายไป แต่เหล่าอสูรนั้นเก่งกล้ามาก เทพยดาไม่สามารถที่จะปราบได้ พระวิษณุเจ้าหรือพระนารายณ์จึงทรงเนรมิตบุรุษแห่งมายาหรือนักหลอกลวงขึ้นมา เพื่อที่จะได้ไปชักพาเหล่าอสูรให้ออกไปให้พ้นจากทางแห่งพระเวท บุรุษแห่งมายาท่านนั้นนุ่งห่มผ้าสีแดง และสอนเหล่าอสูรว่าการฆ่าสัตว์บูชายัญนั้นเป็นบาป ทำให้พวกอสูรไปเป็นชาวพุทธ และชักพาให้หมู่ชนอื่นๆ ออกนอกศาสนา พากันละทิ้งพระเวท ติเตียนเทพยดาและพราหมณ์ทั้งหลาย สลัดทิ้งสัจธรรมที่เป็นเกราะป้องกันตัว เทพยดาทั้งหลายจึงเข้าโจมตีและฆ่าอสูรเหล่านั้นได้ นี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เขียนถึงสถานะของพระพุทธองค์และชาวพุทธในคัมภีร์ฮินดู โดยถือว่าชาวพุทธนั้นเป็นอสูร การเกิดของพุทธศาสนาเป็นกลียุค ทำให้คนออกนอกศาสนา จึงต้องส่งคนมาปราบปราม ทั้งนี้เรื่องราวของศาสนานั้นถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน การศึกษาเรื่องราวให้ละเอียดชัดเจน ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าใจที่มาที่ไปได้อย่างถ่องแท้มากขึ้นนั่นเองนะคะ พระนารายณ์อวตารปางที่10 กันกยาวตาร หรือกันกีอวตาร ปางสุดท้ายของทศอวตาร พระนารายณ์นะคะจะทรงอวตารมาเป็นอัศวินขี่ม้าขาว นามว่ากันกี บุตรของพราหมณ์วิษณี โดยสมัยนี้เป็นช่วงท้ายของพรหมนิทรา พระพรหมจะตื่นขึ้นมาร่ายพระเวท สร้างจักรวาลอีกหน การครั้งนั้นโลกจะเต็มไปด้วยคนชั่วนานับประการ จนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครปางนี้นะคะจึงต่างจากปางอื่นที่มีจุดประสงค์เจาะจง แต่ปางนี้กันกีจะควบม้าขาว และก็จะฆ่าฟันทุกคนที่มีบาปชั่วช้า และจะแกว่งดาบสังหารทุกคนไม่เหลือ เพื่อสร้างโลกใหม่อีกครั้ง จึงนับเป็นอนาคตปาง เป็นภาคที่จะเกิดในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งจะมาถึงในวันสิ้นโลก ตามคติความเชื่อนะคะของศาสนาฮินดู อาจเทียบได้กับคติเรื่องพระอริยเมตไตรหรือพระศรีอานในพระพุทธศาสนา ซึ่งจะเป็นผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนั่นเองนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ